ครับสวัสดีครับท่านที่ ติดตามอยู่นะครับและท่านที่ผ่านทางมานะครับวันนี้พามาชมนะครับ ฟาร์มดกของน้อยหน่านะครับ อ่าผมบอกไว้ก่อนนะแปลงนี้ไม่ใช่ของผมนะครับเพราะของผมทำไม่เคยดกขนาดนี้ <laughs> นะ ก็เป็นแปลงของเพื่อนบ้านนะครับเมื่อกี้ตอนเที่ยงๆนะครับผม ขี่รถผ่านแล้วเจอเขานะครับก็เลยขอว่า เดี๋ยวเย็นผมจะมาตัดหญ้านะขอถ่ายวิดีโอ ฟาร์มดกหน่อยได้ไหมนะ เขาบอกว่า ตามสบายนะเต็มที่นะ ไม่ว่ากัน นะวันนี้เอาฟาร์มดกมาอวดนะครับ ก็ใกล้แก่แล้วเหมือนกันนะครับของเขาก็ใกล้แก่ของเราก็ใกล้แก่นะครับก็ใกล้แก่ใกล้ใกล้ใกล้เคียงกันนะครับ นี่ดกทุกต้นนะครับ โอ้โหดูนะครับกิ่งหนึ่งนะ ดกจริงๆอย่างนี้นี่เวลาแสนไม่น่าจะขาดนะครับ เก็บสักสามเวนสามแสนนี่น่าจะสบายๆอยู่นะครับ ดูนะครับ อือหือ เป็นไงลูกเกลื่อนต้น นะ แล้วดกอย่างนี้จริงๆดกทุกต้นจริงๆนะครับ ไม่รู้เขาใส่อะไรนะครับแหมติดดีจริงๆนะ ดู ก็ มีมั่งนะครับเป็นเพี้ยมั่งนะครับนิดหน่อยนะครับ ก็ธรรมดานะครับของมันดกเยอะนะก็ดูแลไม่ทั่วถึงนะ บางทีก็ทำกันคนละหลายสิบไร่นะ นี่ครับ โอ้โห ดกจริงๆนี่พามาดูฟาร์มดกอย่างเดียวนะ ไม่ได้มีอย่างอื่นมาปลอมปนเลย ดู แล้วเป็นทุกต้นจริงๆนะครับ อ่า เป็นทุกต้นจริงๆ สังเกตดูนะครับหญ้าเนี่ยฉีดเฉพาะโคนต้นนะครับ ร่องกลางเนี่ยจะไม่ฉีดหญ้านะ ไม่รู้ว่าประหยัดหรืออะไรนะ <laughs> นะเก็บไว้ตัดอ่าจริงๆเก็บไว้ตัดนะครับเอาเอารถวิ่งตัดได้อยู่นะครับ นี่ครับผมก็เอารถวิ่งตัดอยู่นะครับเนี่ยครับ อ่านี่รถผมเองนะ ก็มาตัดหญ้าก็เลยมาถ่ายทำให้ดูนะครับมาตอนกลางวันขออนุญาตไปแล้วนะครับว่า เดี๋ยวเราจะมาถ่ายวิดีโอนะครับว่าฟาร์มดกน้อยหน่าเป็นยังไง นะนี่ครับอือหือสวยจริงๆ ก็ไม่มีอะไรนะครับช่วงนี้น้อยหน่าใกล้แก่แล้วนะครับก็ พาชมฟาร์มดกนะครับอย่างเดียว นะก็จบเพียงแค่นี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับสวัสดีครับ